สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับช่อง The Alice นะคะ วันนี้นะคะหุ่นก็จะมารีวิว นี่เลยค่ะ จะได้ อะไรอะ แอล อี ดี Drawing Tablet <laughs> นี่เออ ก็ไปเห็นอยู่ร้าน ไปเห็นอยู่โซนเครื่องเขียนนะ ก็เลยซื้อมาไม่รู้ว่ามัน ก็ดูแล้วก็มันเบามากอะ เก้าสิบ กรัมนะ น้ำหนัก เออ มันมีสีฟ้าสีชมพู เนี่ยซื้อสีชมพูมา มันจะมีที่ใส่ถาดเล็กๆตรงนี้ เนี่ย เราได้ลองดึงใช้ละ เดี๋ยวแกะ นี่ไงที่ใส่ถ่าน อืม อ๋อ อ๋อ แกะยังไง แกะอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย เอ้ย เอ้า เดี๋ยวนะคะ อ๋อ ตกใจนึกว่ามันหัก มันออกมา มันเป็นครึ่งเดียวอย่างนี้ เห็นไหมคะ เออ เป็นครึ่งเดียวอย่างนี้ ก็เป็นถ่านก้อน เขาเรียกว่าถ่านอะไรอะ ถ่านกระดุมเหรอ เนี่ย เป็นก้อนกลมๆอย่างนี้ เออ มันก็จะเป็นถ่านอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ทีนี้เราจะใส่เป็นไหม ถอดออกมาแล้ว <laughs> อ่า ดูสิ น่าจะเป็นอย่างนี้ ใส่ถูกทางบ่เนาะ น่าจะถูกทางอยู่นะ ลอง นี่ปากกามาให้ แล้วก็ดึงออก กดลบ อ่า เดี๋ยวเราจะลองเขียนให้ดูนะคะ แล้วกดลบ เอ้ย ปึ๊บ นี่มันก็จะหายไปอย่างนี้ เซ็น เดี๋ยวลองเซ็นลายเซ็น นี่ แล้วเราก็กดลบ นี่เรียบร้อย เออ ใช้ง่ายดีนะคะ ก็เหมาะกับเด็กๆดีนะคะ ก็ใส่ถ่านก้อนกลมๆแบนๆอย่างนี้ ก็สนุกดีค่ะ ขนาด <laughs> ขนาดเรายังชอบเลยอ่ะ ดู คือราคาไม่แพงมากนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ อันนี้ที่เราซื้อมานะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ บาทนะ เออ ก็ประมาณนี้ ประมาณครึ่งหนึ่งของกระดาษ เอ สี่ ใช้ง่ายดี น่ารักดีค่ะ